วันนี้มาทำอะไรคะ
ให้อาหารปลาครับ
ให้อาหารปลานี่อยู่ที่ไหนคะเนี่ย
อยู่ที่วัดทับตะเคียน
วายนะมืดวัดซับตะเคียนเหรอ
ไป เราเอาอาหารให้กัน
เอาอะไรมาให้ปลากินนะ โอ้ เยอะเลย
มากมาก
มาเอากระป๋องกันดีที่รัก ราคาเดี๋ยวค่อยแกะ
นี่นะเรากำลังแกะอาหารปลานะครับ
เราหาอุปกรณ์ในการตัดไม่ได้
แต่เหมือนมีอะไรจ้องมองอยู่นะครับ <laughs> น้องเครียดอะไร
รอกินอยู่ไม่ได้เครียด
แกะก่อน ให้อาหารปลาค่ะ
เราแกะเสร็จแล้วนะคะโอ้
ปลาเยอะมากที่นี่
แบบ เซฟก่อน
เยอะมาก
เห็นไหม ดูสิว่า20 โลอ่ะนานแค่ไหน
เดี๋ยวจะพาไปดูตรงนู้นตัวใหญ่
มีตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่
มาเดี๋ยวนะ
ยกไหวไหม
ไม่
เอาไปแต่ถังก็ได้ครับ ตรงนู้นน่ะตัวใหญ่มาก ไปดูตัวใหญ่กัน
ดูกัน
เขาถ่ายตรงนี้นะ
มาเจอที่ไหน
คอยดูนะตรงเนี้ยแต่ตัวใหญ่มาก เลย ว้าว ดูซะก่อน
ปลากระโดด
ดูดิ อู้ตัวใหญ่มาก
โอ้ยมัน โกกไอเนี่ยสะพานไม้อ่ะคุกๆเลยอะ
วุ่นวายมากตรงนี้จะเป็นแหล่งปลาตัวใหญ่ นั่นน่ะนั่นน่ะดูสิ บุย
พอฝั่งนี้อีกพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปตรงนู้นกัน อ้าวทำหก
<laughs> เด็กดื้อ โอ้โห
มาดูน้องที่มากินวันนี้ดิ
<laughs> เยอะมากที่เนี่ย
นี่ปลาจิ๋วยังตัวเล็กอยู่เลย นี่มาดูดิใครรู้มั่งว่านี่ปลาอะไร ปลาแดงๆ
อีกทีนึง เอาตรงนี้เยอะๆเลย
ตรงไหนตรงนี้นะ
นี่ครับ ไปเลย บูบ ตัวใหญ่มาก โอ้ขึ้นมากินกันข้างบนเลยที่รักเอาไปไกลหน่อย
ดูกัน
ตัวใหญ่เริ่มออกมาแล้ว
มันมีเมื่อยแล้วพาไปให้มั่ง มา
ดูสิเต็มไปหมดเลย
นี่ ดูความปรับตัวของปลานะครับ
เขาอิ่มกันเลยหรือเปล่า
ยังนี่ไง อือหือ โอ้โห
โอ้
จัดไป
นี่ดูปลาตัวนี้ดิเบลเลอร์เลยหัวเบลเลอร์เลย
หัวเห็นหัวไหมหัวปลาดุกปลาดุกยักษ์ อ๋อ
ใหญ่จริงใหญ่จริง เหมือนปลาสวายแล้วก็ปลาดุก
ปลาอะไรอีก
ทับทิมปลานิล
อืม
ปลาตะเพียน
น้องอร่อยหมดเลยปะเนี่ย
อร่อยทุกตัว
โอ้ย
โอ
โอ้โห
้
เขาว่าที่รักทำหกเยอะกว่าเขาอีกอะ <laughs> เนี่ยลามไปถึงตรงนู้น
ไม่จริง
ป้าป่ายกไปฝั่งนู้นกัน เลย
อีกทีนึงขออีกทีนึง
<laughs> ลอยขึ้นมาเลยจ้า
ไปให้ตัวใหญ่กัน
นะ อีกฟากหนึ่ง
20 โลใกล้หมดแล้วอะ
นี่ฟากนี้ที่รักที่รักฟากนี้ ฝั่งนี้ยังไม่ได้กินกันเลย มาดู ไป มาละค่อยๆมาละ
ค่อยๆมาเขาอยู่ฝั่งนู้นกันนะ มีฝั่งดูปลาดุกดิ
ลุกลุก ตัวใหญ่แต่เข้าไม่ค่อยถึง
เขาจะอยู่ฝั่งนู้นกันนะที่รัก
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่มาแล้วปลาดุก
กระจายกระจายให้
ดูดิที่รัก น้องเต็มเลย ฝั่งนี้จะมีแต่ตัวใหญ่
ใช่ เขาจะอยู่กลางๆหน่อย ดูดิ แทบจะป้อนใส่ปากเลย <laughs> อืม
อุ้ยคนนี้เขารอดูดอย่างเดียวครับ
เอ๊ะปลาดุกนี่ไงนี่เฮ้ย
นี่ที่รักมาถ่ายดิน้องเต็มเลยดูตัวเบลเลอร์เลย
นี่ไงเห็นหัวปลาดุกไหม
เว้ยเยอะไปหมด เยอะไม่ไหว
แล้วดูให้แต่ที่เดียวเขาก็แย่งกันกินที่รักสาดสาดหน่อย
จะได้ให้เห็นไงว่าน้องอยู่ตรงนี้กันเต็มเลย
สาดไปตรงนู้นหน่อย เต็มเลยจ้า มบมับมบมับ เฮ้ยเหี้ยหก
แม่ได้หมด
ทำไมมันสาดขึ้นมาขนาดนี้อะ
น้องตัวใหญ่
เปียกหมดเลย เดี๋ยวนะ20 โลหมดละจ้า
แต่ฝั่งเนี้ยปลาดุกจะเยอะเนาะ
<laughs> ใช่ใช่มันเข้าไม่ถึงไงตัวเล็ก
ฝั่งนี้จะเป็นพวก ทับทิม กินหมดเร็วมาก
ๆนี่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 ตัวนี้ตัวนี้
โอ้โห
ใหญ่มาก ถามหน่อยว่า เห็นขนาดนี้กล้ากินกันไหมอ่ะ
มันใช่ปลาดุกไหมอะหรือว่าเป็นปลาอย่างอื่นเนาะ
มันมีหนวดน่ะ กินไม่ลงแล้วนะเห็นอย่างเงี้ยจริงๆนี่มีคนมาให้เหมือนกัน นี่ เต็ม หมดแล้ว หมดแล้ว
ห้องอาหารเหรอ
อืม